สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระ สมเด็จวัดระฆังบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงศิริการโยธารักษ์ ยุคต้นๆนะครับ มา เข้ากล้องขยายกำลังสูง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ ตามตำราอีกฝ่ายก็บอกว่า พระยุคต้นนี้ น้ำมันตังอิ้วยังไม่เข้ามา จึงแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ เราจึงเห็นเป็นลักษณะการใช้ยางโมกยางป่ายางชันเรือ ยางจิกยางรังยางนานี่นะครับองค์นี้ แต่พ่อใหญ่มหาศึกษาค้นคว้าเจอ น้ำมันตังอิ้วเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุค ต้นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะใช้เรียกอย่างอื่นนะครับ บล็อกพิมพ์ของช่างหลวงเราดูซุ้มระฆังเป็นไงครับ ซุ้มระฆัง ที่เราเห็นเป็นลักษณะนี้คือเข้าใจว่าเป็นยางโมกป่านะครับ ยางชันเรือเป็นบางส่วน ติดในองค์พระเลยนะครับ เราดูเกศนะครับอ่อนช้อยสะบัดพลิ้วโจทย์ที่ซุ้มระฆังนะครับ เกศนี้ก็สวยงามนะครับแต่ว่าเนื้อ พระพักเนื้อพระอุระเนี่ยเนื้อพระชงเนื้อพระเพาเนื้อพระพาหานี่ก็จะ ปีแยกแตกออกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เป็นปางประธาน ปางพระประธานนั่นเองนะครับเนี่ยเราดูดีๆนะครับ เนี่ยปลายพระบาท แล้วก็ดูลักษณะ ฐานสิงห์แรกนะครับ เรียกว่าฐานหมอนรองสิงห์นะครับฐานหมอนรองสิงห์ เพื่อนๆดูองค์นี้ดูความเก่ายุคต้นก็170 ปีโดยประมาณนะครับ ก็เหมือนวัตถุโบราณหนึ่งชิ้นนะครับ150 ปี160 ปีเนี่ยครับ เราดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้า มองดูให้ครบทุกมุมนะครับ ดูด้านข้างนะครับ เราดูทุกจุดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังนี่เป็นหลังเสี้ยนไม้หรือหลังวิเสนียดนะครับ หลังวิเสนียดที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกแต่พระยมหานี้ ชอบที่จะเรียกว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับ ตั้งฉายาท่านว่าหลังเสี้ยนไม้นะครับ เดี๋ยวเราลองอาราธนาท่านสัมผัสดูด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับว่าท่านจะเป็นเช่นไร เพื่อความสบายใจในการเก็บสะสมนะครับ เพื่อนๆดูไปด้วยกันนะครับ เราเรียนมายังไงแล้วก็พิสูจน์ตามนั้นนะครับ เราศึกษาตามตำราในตำนาน สุดท้ายท้ายสุดเราก็ต้องอัตตหิอัตโนนาโถนะครับ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ เราดูไปพร้อมกันนะครับ เพื่อความสบายใจในการเก็บสะสมพระตามแบบของเรานะครับ ดูไปหลายจุดดูไปหลายมุมนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้ แยกแยะวิเคราะห์ได้นะครับตามแบบของเรานะครับเพื่อนๆ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองามนะครับองค์นี้ ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ว่าท่านก็โน้มเอียงมาพองามนะครับ เดี๋ยวเราลองอาราธนาท่านสัมผัสด้วยแม่เหล็กแรงสูงดูนะครับ เป็นบล็อกพิมพ์ในยุคต้นๆนะครับเพื่อนๆ เรามีองค์ความรู้เราก็สามารถที่จะ เฝ้ามองแล้วก็สังเกต หาพระได้นะครับ พระนี้ก็ อยู่ที่ว่าเราจะศึกษามาแบบไหนนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดู พระแบบบ้านๆนะครับ เนี่ย ของธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนดูนะครับเป็นไงครับนี่ดูด้านใน เนี่ยดูด้านในนะครับ ถึงจะปีแยกแตกออกก็ยังมีร่องรอย ความงามร่องรอยพุทธศิลป์ เพื่อนๆดูนะครับนี่ เป็นไงครับ ดูใกล้ๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูความงาม ดูเป็นศิลปะนะครับดูเป็นพุทธศิลป์ เราดูด้านหลังกันนะครับทีนี้ เนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนื้อนี่ฉ่ำเลยทีเดียว เพื่อนๆดูนะครับ ดูความงามที่เป็นธรรมชาติ เมื่อเราดูด้านหลังหมดเรามาดูด้านข้างนะ นี่คือด้านข้างนะครับ เพื่อนๆเห็น เม็ดพระธาตุนะครับคล้ายๆกับเม็ดพระธาตุนะครับ ผุดขึ้น เราดูด้านข้างนะครับนี่ แกร่ง เหมือนหินเลยนะครับเพื่อนๆดูขอบข้างมุมด้านบนด้วยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์เนี้ย ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านหน่อยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆ จะทำคลิปดีๆออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กับเพื่อนๆนะครับ ความงาม เป็นหลังวิเสนียดนะครับ ดูความงามท่านนะครับเนี่ย เราใช้กล้องขยายนะครับ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับเพื่อนๆค่อยๆซูมค่อยๆขยับนะครับ หามุม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์เนี้ย ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ